มาม่าผัดไทย กุ้งสด กุ้งอยู่ด้านล่างหมดแล้ว ใช้วิชามารนะฮะ กุ้งมาโชว์ข้างบน กินเองครับเนี่ยขี้มือผมเองนะ สวัสดีครับ ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ กลับมาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำ มาม่าผัดไทยนะครับ น้ำมันเยอะไป ตัดออก อ่ากำลังดีกำลังดี เต้าหู้ครับ หัวไชโป๊สับ แล้วก็หอมแดงครับผม ปั๊บ นี่ขอเป็นกุ้งสดนะครับวันนี้ มาม่าผัดไทยกุ้งสด พอดีมันร้านมันขายผัดไทยนะครับ มันก็เลยไม่ต้องเตรียมเครื่องอะไรเยอะแยะ สามารถผัดได้เลย อืม นี่น่าจะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วนะครับ มาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลขสวย กุ้งฝอยครับ กุ้งที่แดงๆหน่อย กุ้งแห้งฝอย นะ ดูได้แล้วแล้วก็ใส่ มาม่าครับ น้ำมะขาม น้ำปลา จะทำแบบปรุงรสเหมือนเดิมนะครับ น้ำมะนาวครับ พอดีทำกินเส้นจันทร์เบื่อแล้ว วุ้นเส้นก็เบื่อแล้วฮะก็เลย เอ้ย อยากลองมาม่าซะหน่อย ได้อยู่ได้อยู่ ใส่ไข่ครับผม ตัว ฟองเดียวพอ ใบกุ้ยช่ายครับ ถั่วงอก ปรุงรสนะครับผม น้ำตาลทราย ถั่วป่น พริกป่น ว้าว เฮ้ยหอมหอมหอมเว้ย อ้าวเสร็จแล้ว ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ มาม่าผัดไทย กุ้งสด กุ้งมาอยู่ด้านล่างหมดแล้ว ใช้วิชามารนะฮะ กุ้งมาโชว์ข้างบน กินเองครับเนี่ยขี้มือผมเอง อ่าฮะเสร็จแล้ว ประดับด้วย ต้นกุ้ยช่ายนะครับ นี่ นี่ครับ มะนาว เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูนะครับเมนู อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผมมาม่าผัดไทย นี่ อุ้ยล่วงไปทำไม นะครับสีสันน่าทานนะ อ่า ลูกถ่ายแม่ทำลาไปก่อนนะครับ อยากจะให้ทรายทำอะไรนะครับเมนบอกใต้คลิปได้เลย วันนี้ไปแล้วโหลำปางร้อนมาก สวัสดีครับ